ในสังคมเสรีประชาธิปไตย การวิพากษ์วิจารณ์ ของบุคคลสาขาทุกสาขาอาชีพ เป็นสิ่งที่ทำได้นะครับเป็นสิ่งที่สวยงาม เราจะเห็น บรรดา นักจัดรายการพิธีกรต่างๆอาจจะเป็นพิธีกรอาชีพ อาจจะเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัย มาจัดรายการเป็นรายการพิเศษ ออกความเห็น บางทีก็ไปในทางเดียวกันบางทีก็ตรงข้ามกัน บางทีก็ออกความเห็นโดยไม่มี งานอ้างอิงอะไรเลยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแต่ไม่ทำการวิจัย หยิบหนังสือพิมพ์มาอ่านฉบับสองฉบับก็วิพากษ์วิจารณ์ตามความเชื่อ ทางการเมืองตามคติที่ตนเองเชื่อ แล้วไปวิพากษ์วิจารณ์คนที่ไม่คิดเหมือนตนเองอย่างเสียหาย มีมากมายครับ ใน โซเชียลในสถานีโทรทัศน์วิทยุต่างๆมากมายเหลือเกินบางทีเป็นสถานีโทรทัศน์ของรัฐด้วยมาวิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลเสียหาย ทำงานธุรกิจด้านโทรทัศน์ ด้วยตนเองเจ๊งครับมาเป็นลูกจ้าง อาศัยทีวีรัฐบาลด่ารัฐบาลทุกวันคนแก่ๆผมน้อยๆหน่อยนะครับ ผมก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าความเชื่ออย่าเพิ่งปลงใจเชื่อ สักแต่สักแต่ว่ามีคนมาพูดให้ฟังครับหลักกาลามสูตร ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พูดวิจารณ์ไปโดยเอียงอคติอย่างกรณีข้าวซึ่งเกิดจากการจำนำข้าว ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อถูกรัฐประหารข้าว ที่อยู่ในโครงการถ้าดำเนินการไปตามโครงการต่างๆก็จะจะจำหน่ายจ่ายโอนเอาเงินเข้ามาสู่รัฐได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไปถูกจำคุกกักขังไว้ในโกดังต่างๆตามที่ปรากฏเป็นข่าว ข้าวปกติเป็นข้าวดีอยู่ไปอยู่มาโดยการรัฐประหารกลายเป็นข้าวเน่าครับ เมื่อพิสูจน์ว่าข้าวดังกล่าวก็สามารถรับประทานและสามารถจ่ายแจกสามารถที่จะประมูลขายไปยังสถานที่ต่างๆได้ก็เป็นฟืนเป็นไฟเป็นความรู้สึกเดิมๆว่าถ้าเป็นข้าวถ้าเป็นจำนำข้าวแล้วผิดหมดเพราะว่าตนเองเป่านกหวีดขับไล่กวักมือให้ทหารมาทำการรัฐประหารอย่างนี้เป็นต้นครับ วันนี้ผมมาพูดเพื่อต้องการให้สติสังคมว่า สังคมต้องใช้หลักกาลามสูตร ในการที่จะพินิจพิเคราะห์ เอาตัวเองวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆข่าวสารต่างๆด้วยตนเองครับไม่ใช่ว่าหลงเพราะว่าคนพูดอย่างนี้ก็หลงเชื่อไปตามเขาอย่างนี้ไม่ได้ปฏิบัติ เป็นชาวพุทธที่ดีชาวพุทธที่ดีอย่าเพิ่งปลงใจเชื่อสักแต่มีคนมาพูดให้ฟัง อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อสักแต่ว่าเป็นข่าวสาร อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อสักแต่ว่าเป็นตำรา อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อสักแต่ว่าเป็นครูอะไรทำนองนี้สิบประการครับ พระพุทธเจ้าท่านได้สั่งสอนไว้ แต่เราต้องนำหลักดังกล่าวมาใช้ อย่าไปหลง อย่าไปเชื่อกับบางทีพิธีกรย้ายจากสถานีนี้ไปอยู่สถานีนี้ แล้วก็มาโจมตีสถานีเก่า ยกตนข่มท่าน ลักษณะทำนองนี้ก็ไม่ต้องเสียเวลาเปิดดูครับ ขอบคุณมากครับ